ผึ้งอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาระยะหนึ่งแล้ว แต่บ้านเกิดของผึ้งอยู่ที่จังหวัดชุมพร หาดทรายรี สถานที่ที่เก็บความทรงจำในวันที่ไร้ความกังวล ผึ้งกลับมาพบว่าที่นี่ถูกทำลายด้วยการมีอยู่ของขยะทะเล มันน่าสะเทือนใจ แต่มันก็กลับกระตุ้นอะไรบางอย่างในตัวผึ้ง งานศิลปะของผึ้งกลายเป็นสื่อในการสร้างความตระหนักรู้ ว่าการกระทำของเราอาจเป็นอันตรายต่ออนาคตของโลกได้อย่างไร ผึ้งเริ่มรวบรวมและนำไมโครพลาสติกจากชายหาดเหล่านี้มาใช้ เพื่อสร้างชิ้นงานที่มีความหมาย เหล่าไมโครพลาสติกถูกนำมาจัดเรียงอย่างพิถีพิถันบนแคนวาส ผลงานชิ้นนี้บอกเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน แม่น้ำ และทะเล มันไม่ใช่แค่ความทรงจำส่วนตัว แต่มันเกี่ยวกับชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง และระบบนิเวศที่ค้ำจุนเราทุกคน ผึ้งต้องการให้ผู้คนเห็นและเข้าใจถึงปริมาณที่แท้จริงของไมโครพลาสติกที่อยู่ในสภาพแวดล้อม และมันเป็นปัญหาที่อยู่ใกล้กับชีวิตของพวกเราทุกคน มันเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะเป็นการเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นการแยกขยะอย่างเหมาะสม ศิลปะสามารถส่งผลต่อวิธีการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา